ประเด็นข่าวแรกในวันนี้นะคะ เราจะไปติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ บุกเข้าไปจับกุมอดีตพนักงานธนาคารคนหนึ่ง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการล่อซื้อธนบัตรปลอม ซึ่งเป็นสกุลต่างประเทศ ในการจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ยึดของกลางมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท และสิ่งที่เจ้าหน้าที่พบจากการตรวจสอบก็คือว่าธนบัตรปลอมเหล่านี้ทำได้แนบเนียนมากค่ะ ถึงขนาดที่เครื่องตรวจสอบที่คุณภาพไม่สูงมาก ยังไม่พบความผิดปกติ ไปติดตามประเด็นนี้จากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
อ่าขอดูหน่อยว่ามันชัวร์ไหม ผ่านไหม
เข้าเลยโอ้เข้าเลย คันหนึ่งคันสองเข้าเลยนะครับ
ได้ครับ
เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI บุกเข้าจับกุมนายพิสิทธิ์ฤทธิกุลพิพัฒน์อายุ หกสิบเจ็ด ปีนายหน้าค้าธนบัตรปลอมภายในบ้านพักซอยเสรีไทย ยี่สิบเก้า เขตบึงกุ่มกรุงเทพหลังสืบทราบพฤติกรรมค้าธนบัตรปลอมหลายสกุลทั้งดอลลาร์สหรัฐ ดอยช์มาร์กของเยอรมัน เงินโปสกีฟของโปแลนด์และเงินดีนาร์ของคูเวตมานานกว่า สาม เดือนแล้วก่อนหน้านี้สายลับได้แฝงตัวติดต่อขอซื้อธนบัตรดอลลาร์สหรัฐฉบับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หนึ่งพัน ใบมูลค่ากว่า สามจุดสอง ล้านบาทผู้ต้องหาสารภาพว่ารับธนบัตรปลอมมาอีกทอดหนึ่ง
เพิ่งมาฝากไว้วันหนุ่มพอดีเขาไป ต่างประเทศไงเขาไปใช้ในบางกระเบน เขาใบใบละแปดร้อยคือร้อยก็ร้อยก็มาแบ่งคนละครึ่งฝ่ายซื้อฝ่ายขาย
เจ้าหน้าที่ยังพบตัวอย่างธนบัตรปลอมหลากหลายสกุลเงินสมุดบัญชีและรายชื่อลูกค้ารวมถึงเครื่องตรวจลายน้ำอีกสี่เครื่อง
หลังจากเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะฮะก็ได้พบกับธนบัตรใบละหนึ่งร้อยดอลลาร์จำนวน หนึ่งพัน ใบนะฮะซึ่งก็ได้พบว่าเป็นธนบัตรปลอมตามที่สายข่าวแจ้งมาครับ
นายพิสิทธิ์ผู้ต้องหาเป็นอดีตพนักงานฝ่ายการเงินต่างประเทศธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งจึงมีความเชี่ยวชาญด้านเงินสกุลต่างประเทศและมีกลวิธีที่แยบยลที่ผ่านมาได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลเพื่อหลบหนีการจับกุมมาแล้วหลายรอบส่วนกระดาษที่ใช้ก็มีคุณภาพสูงปลอมแปลงได้แนบเนียนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เขาเช็คดูแล้วคุณภาพดี ทางสถานทูตเขาก็บอกได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าเรียกว่าใช้ได้ได้ได้เนียนทีเดียว
DSI เชื่อว่าขบวนการนี้ยังเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดกลุ่มค้าอาวุธและการฟอกเงินซึ่งเตรียมสอบสวนขยายผลแล้ว อรรถพล ดวงจินดารายงาน